ไปดูอีกหนึ่งเรื่องครับเป็นคำสั่งฟ้าผ่า
ค่ะ
มาอีกแล้วครับสำหรับคำสั่งของหัวหน้าคสช.ฉบับนี้ฉบับที่ 50 แล้วนะครับออกมาอีกหนึ่งฉบับครับครั้งนี้มีผลโดยตรงต่อการสั่งพักงานทั้งหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์ บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วก็นายแพทย์เปรมศักดิ์ เพียยุระนะครับนายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นด้วยซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็มีประเด็นที่ยังคงติดค้างในความรู้สึกของประชาชนอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟที่จัดอยู่ที่
ค่ะ
หน้าศาลากลางกรุงเทพมหานคร 39 ล้านบาท
ค่ะ
ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาส่วนคุณหมอเปรมศักดิ์เองก็มีปัญหาเรื่องว่าภาพดังกล่าวเป็นการแต่งงานจริงหรือไม่แล้วก็มีการคุกคามสื่อด้วย
คือหลายคนก็ตีความไปนะคุณวีรชัยเมื่อวานนี้คือน้ำท่วมกรุงเทพไปหมดหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยคำสั่งนี้เนี่ยมันออกมาเพราะว่าน้ำท่วมหรือเปล่าแต่จริงๆมีหลายประเด็นค่ะ
ครับ ครับ ครับผมไปติดตามคำสั่งนี้สักหน่อยนะครับฉบับนี้ครับลงนามโดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับโดยอาศัยอำนาจตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวมาตรา 44 ครับพักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่อยู่ระหว่างการถูกตรวจสอบทุจริตคือทั้งสองท่านนี่มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบอยู่นะครับแล้วก็หรืออาจจะมีความประพฤติที่มิชอบครับซึ่งคำสั่งลักษณะนี้เคยออกมาแล้วถึง 4 ครั้งนะครับครั้งนี้จึงกลายเป็นครั้งที่ 5 ด้วยโดยผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นทั้งสองรายนะครับก็ถูกสั่งพักงานไปทั้งหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์แล้วก็นายแพทย์เปรมศักดิ์ครับทั้งนี้ครับคำสั่งก็ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปอีกแล้วก็ให้รายงานแก่นายกรัฐมนตรีเพื่อทำการพิจารณาหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงคำสั่งในอนาคตนะครับและให้มีผู้รักษาการแทนตำแหน่งตามกฎหมายปฏิบัติหน้าที่ต่อไปด้วยครับ
คือจริงๆคำสั่งนี้นะคะออกมาในวันที่คุณหมอเปรมศักดิ์ต้องเข้าไปพบกับพนักงานสอบสวนด้วยแล้วก็ท่านผู้ว่ากทมไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยค่ะตอนนี้ไปที่เกาหลีนะคะต้องไปปฏิบัติภารกิจสำหรับคุณหมอเปรมศักดิ์เองนะคะหลังจากที่ได้ทราบเรื่องแล้วว่ามีคำสั่งให้ระงับการปฏิบัติหน้าที่ก็ได้โพสต์ข้อความลงใน
ครับ
Facebook ส่วนตัวบอกว่าขอน้อมรับคำสั่งของหัวหน้าคสช.แล้วก็พร้อมที่จะพิสูจน์ข้อกล่าวหาตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ด้วย